ชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหะโรหะโรหะรินเทวาชยชยพระมาสุลักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวารุโนปิจะอัคขิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยสิอิสิโนสาวกาสัพพาชย ราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจัทธสาปาโรจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคารังชยชโยปิพุทธสสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชายโยอุโคสยามโพธิมันเท ธรรมปโมทิตาชยตถาพรหมคณามาเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคานาปเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาราชาโยอุโคสยสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาทวะคนาปเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยามโพสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาคา ตถานาคาคานามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชโยชยันโตโพธิโพธิยามุเลสกยานังนันเทว ธโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปาราชิตาปาลังเกสีเสปทาวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุโตจัสสุริหังพรหมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกาวนาลพันตเถปทักขิเนภวะ เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาธิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเต สังสัพเพปุเรนตุมามาโนราธายุตตากาเรกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวะหราหกาโรคาจุปัทถวัตเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังชิจิตตังสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึง ไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บท บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่า ของเราว่าของตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวะทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสัง มายาปริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสาสานังเมชีวิตชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตวตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสยสติ จักนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดินการิงคารังอีวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถัง หาประโยชน์มิได้อนิจจาวตาสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวายะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสังโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามารันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่จะมาริงสุ จะมาริสาเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตัเถวะหังมาริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสารังกัมมังสัพเพหิพะเตหิอากาตังปุญญังโนอมุโนทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาสอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโสนตุสิกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาปิสาสัพเพยคาสัพเพปติเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยยุป ชายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามะตินางสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทสวดปฏิทานาคาถายาเทวตาวิสันติวิหารวาสินิทุเปคะเรโพธิคาเรตหิงตาหิงตาธรรมมาทาเนนะภวันตุปุชิตาสุนิงกโรนเดถาวิหารมันทะเลเทราจามาชาชานาวากาจาภิกโวสารามิกาธานาปาติอุปาสกาคามาจาเทสานิคามาจาอิสราสัมปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชะราพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทาชาตาอัทโวปปติกานิยังในการธรรมวารังปกิจเจเตสเพปิตุกัสสากโรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทธาราจปุคาราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมาจาริโนวุฒิงสัมปาปุณยามะธรรมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสัสสเนสัมมาหารังปเวชันโตกาเรเทโวจปวาสันตุวุธิภาวายาสัตตานังสมิทังในตุมาเมธานีมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังราขันติ พุทธกังเอวังธรรมเมนะนามราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. บทสวดสุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลจงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทน้อมน้อมส่งพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ